สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Fighting Fish ชลบุรีนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาขยายหัวเชื้อน้ำเขียวนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการ ทำน้ำเขียวสำหรับเลี้ยงไรแดงได้แล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนในการขยายนะครับ ขั้นตอนในการขยายเนี่ยก็คือเอาหัวเชื้อนะครับที่เราได้นะครับ มาขยายต่อนะครับ เพื่อ ให้ได้เป็นน้ำเขียวไว้สำหรับเลี้ยงไรแดงต่อไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันครับ ว่าจะมีวิธีการอย่างไรนะครับ ตอนนี้ก็จะมาถึงในขั้นตอนในการขยายแล้วนะครับ ถังน้ำอันนี้นะครับ เป็นถัง 10 ลิตรนะครับ แล้วก็เติมน้ำไปแล้วนะครับ 10 ลิตรนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นอาหารที่ผมหมักไว้แล้วนะครับ ประมาณ อันนี้ผมหมักไว้ 2 คืนนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย อาหาร ลูกไก่นะครับ 2 ช้อน อาหารปลาดุก 1 ช้อน ปุ๋ยยูเรีย 1 ช้อน แล้วก็ ปุ๋ยนาสูตรเสมอนะครับ 1 ช้อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ เทลงไปนะครับ แล้วก็กรองเอาแต่น้ำนะครับ น้ำที่ใช้หมักนะครับ ผมใส่ไปประมาณ ครึ่งขวดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำเขียวลงไปนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเอาไป ตั้งตากแดดนะครับแล้วเดี๋ยวจะเติมน้ำเขียวเพิ่มนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่ที่เราตั้ง ถัง สำหรับทำน้ำเขียวแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะตัก น้ำเขียวใส่เพิ่มนะครับ จริงๆแล้วมันจะต้องลดปริมาณน้ำลงหน่อยนะครับผมลืมนึกถึงข้อนี้ไปนะครับ ว่าเติมแล้วมันจะต้องล้นนะครับผม ใส่ไปเลยนะครับล้นก็ช่างมันนะครับแล้วก็คน นะครับ มันจะต้องเผื่อ น้ำที่เติมลงไปด้วยนะครับอันนี้ผมลืมนึกถึงไปนะครับก็คือมันจะได้เต็มพอดีนะครับเพราะว่าน้ำที่ใส่ในขวด 1.5 ลิตรเนี่ยก็ครึ่งขวดแล้วนะครับแล้วก็ ที่เราตัก หัวเชื้อน้ำเขียวใส่ลงไปอีกนะครับ สองถ้วยตวงนะครับก็คือผมตัดขวด 1.5 ลิตรเนี่ยมาตวงแล้วใส่ไปนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาติดตามผลกันครับว่ากี่วันถึงจะเขียวนะครับ โอเคครับผม
อันนี้นะครับก็จะเป็นวันที่1นะครับ สี ของ น้ำเขียวนะครับก็เริ่มเขียวขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกถังหนึ่งนะครับนี่ทำ พร้อมกันเลยเมื่อวานนี้นะครับ นี้ยังไม่เขียวนะครับ แต่ถังนี้ใกล้เคียงแล้วครับ ตอนนี้เป็นวันที่2นะครับ นี่นะครับ นี่เป็นวันที่2นะครับ เนี่ยถังที่เราทำนะครับ โอ้ น้ำเขียวมากเลยครับตอนนี้ อันนี้เป็นอีกถังหนึ่งครับ ถังนี้เป็นน้ำประปานะครับ คือเปิดมาแล้วก็ เทใส่ไปเลยนะครับ ยังไม่เขียวนะครับถังนี้ ถังนี้ที่เราทำนะครับ มันจะเป็นน้ำที่ พักไว้ก่อนนะครับ อุ้ย หกนะครับ เดี๋ยวลองดู มีกลิ่นไหม โอ้ อันนี้ไม่มีกลิ่นนะครับ อาจจะเป็นเพราะเราใส่ ปุ๋ยยูเรียน้อยด้วยนะครับ ใส่ไปแค่1ช้อนเองนะครับ เดี๋ยวว่า ปล่อยไว้ก่อนนะครับ เขียวเร็วมากครับ2วัน เขียวแล้วนะครับ คือเรามีหัวเชื้อแล้วมันก็ง่ายครับ ใช้ อาหาร4อย่างนะครับ ก็คือ อาหารลูกไก่2ช้อนนะครับ อาหารปลาดุก1ช้อน ปุ๋ยยูเรีย1ช้อน แล้วก็ ปุ๋ย สูตรเสมอ1ช้อนนะครับ กับน้ำ10ลิตรนะครับ สูตรนี้ต่อน้ำ10ลิตรนะครับ พอดีเลยครับ สูตรนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ โอเคครับผม
โอเคครับ ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ ทดลองขยายน้ำเขียวนะครับ ด้วย อาหาร สำหรับทำน้ำเขียว 4 อย่างนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยอาหารไก่เล็กนะครับ 2 ช้อน อาหารปลาดุก 1 ช้อน ปุ๋ยยูเรีย 1 ช้อน แล้วก็ปุ๋ยสูตรเสมอ 1 ช้อนนะครับ ต่อน้ำ10 ลิตรนะครับ ถ้าเกิดว่าใคร ไม่รู้จะหาซื้อ อุปกรณ์ที่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ในการสั่งซื้อนะครับ พวกอาหารไก่นะครับ อาหารปลาดุก ปุ๋ยยูเรีย หรือว่าปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทั้งใต้คลิปแล้วก็ใน คอมเมนต์นะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับผม